เลอะเลอะ ใส่เบาะหน้าใหม่ครับ มาเดี๋ยวมาดูเบาะกัน เบาะคู่หน้ามาแล้ว เดี๋ยวมาประกอบปรับแปลงกันครับ ติดตามชม นี่คือเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เบาะคู่หน้ามาไอ เอสติม่าไฟฟ้า ซ้ายขวากับรถตู้ All New หน้ายาวนะครับ มาดูกัน นะตัวนี้นะไปไปดูระบบไฟฟ้ากัน นี่ระบบไฟฟ้ามาแล้ว ถึงแล้ว เอ่อตัวนี้ใช้ขาเดิมได้ แล้วก็ ทำจุดยึดน็อตนิดหน่อย เลื่อนหน้าครับ ขึ้น ลง แล้วก็ เอนนะครับ อ่ะโอเค มีเฉพาะตัวขวานะครับตัวซ้ายไม่มี ตัวซ้ายเป็นระบบแมนนวล แต่พอใส่แล้วก็จะลอยอย่างนี้เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน นี่คือด้านหลังของเขา ก็จะ สวยๆอย่างนี้นะครับ ขาก็จะประมาณนี้ถ้าไม่มีคอนโซล เดี๋ยวใส่คอนโซลเพิ่มก็จะไม่เห็นขาละ กล่องกลางจะเว้านะครับ เดี๋ยวค่อยใส่กล่องกลาง กล่องกลางเต็มใส่ตู้เย็นได้ ด้านซ้าย ก็จะเป็นปรับแมนนวลนะครับ ปรับเอนได้อย่างเดียว แล้วก็สไลด์หน้าหลัง ก็จะนั่งสบายขึ้น มีเท้าแขนให้เลย นั่งแล้วลองนั่งแล้วเออโอเคขับสบายครับ สามารถปรับสูงได้ไงตัวคนขับ สูงต่ำปรับได้อิสระมากขึ้น ก็ไม่เมื่อยอ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ลองซื้อลองหากันได้ หรือเข้ามาติดตั้งที่ร้านก็ได้นะครับ ร้านช่างหยมช่างหนุ่มอยุธยา คู่ไฟฟ้าตัวนี้ขายอยู่หมื่นสองพันห้าร้อยครับ ถ้าปรับไฟฟ้านะถ้าธรรมดาอ่าอยู่หมื่นพันครับ ต่างกันนิดเดียว ไฟฟ้าดีกว่า เอ่อก็จะมีให้เลือกก็คือสีครีมกับสีดำ มีทั้งเอติมาแล้วก็เอาผาดแต่เอาผาดต้องแปลงขาเยอะหน่อย เอติมาก็ขาก็จะได้ประมาณนี้เลย นะก็จะสวยกว่า ทรงเหมือนกันคล้ายกัน ต่างกันนิดเดียว รายละเอียดข้างใน พวกลายเย็บอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยว เอ่อ เอาผาดลงจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่า แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วย ติดตามกันอัปเดต ของแต่งกันเรื่อยๆนะครับ เจอกันครับ